ป่าอำมหิต ประพันธ์โดย ร้อยหนาม บทที่ 1 ดงพญาไฟในสมัยเมื่อหลายสิบปีก่อน ยังเป็นป่าดงดิบ ที่รกทึบเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลากหลายชนิด อีกทั้งอาถรรพ์เร้นลับเหนือธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งไข้ป่าเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถทำอันตรายผู้ย่างกรายแผ้วพานเข้าไปในป่าดงดิบถึงกับเสียชีวิตได้ พรานป่าหลายคนที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่ามีอยู่ไม่น้อยที่ต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ในป่าดงพญาไฟที่ร่ำลือกันในเรื่องความลี้ลับที่ซ่อนเร้น ยิ่งเหยียบย่างล่วงลึกเข้าไปมากเท่าใด อันตรายก็เพิ่มพูนเป็นทับทวี แม้กระทั่งพรานป่าที่มีฝีมือจัดเจนชำนาญไพร เข้มขังขมังเวท ก็เสียชีวิตไปแล้วมากมาย กลายเป็นผีเฝ้าป่าดงพญาไฟกันอยู่เนืองๆ หมู่บ้านป่ามะไฟ เป็นหมู่บ้านที่อยู่แถบชายป่าดงพญาไฟ รวมกลุ่มกันอยู่ราว30กว่าหลังคาเรือน ส่วนมากคนในหมู่บ้านดำรงชีพด้วยการทำไร่และเก็บของป่านำออกมาขายในเมือง หรือบางทีก็จะมีพ่อค้าแวะเวียนเข้ามารับซื้อจนถึงหมู่บ้าน แต่ยังมีคนอีกส่วนหนึ่ง ที่ดำรงชีพด้วยการเป็นพรานป่าล่าสัตว์ เนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ นอกจากจะนำมาเป็นอาหารในครัวเรือนแล้ว บางส่วนยังนำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อนำมาจับจ่ายใช้สอย ซึ่งก็พอที่จะประทังชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้ตามอัตภาพ พรานแสงในวัย40 ก็เป็นอีกคนหนึ่งในหมู่บ้านปางมะไฟ ที่เลี้ยงชีพด้วยการเป็นพรานป่าล่าสัตว์ และเขาก็ถูกยกย่องว่าเป็นพรานป่าที่มีฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้าน เพราะนอกจากมีฝีมือพรานป่าล่าสัตว์ที่จัดเจนแล้ว ยังเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมเข้มขลัง บุกตะลุยป่าในดงพญาไฟมาแล้วแทบจะท่วนทั่ว ยังมีคำร่ำลือที่เกี่ยวกับพรานแสงอีกด้วยว่า แกเคยกำราบเสือสมิงมาแล้วหลายตัวที่ในป่าดงพญาไฟนั่นเอง และคนที่ยืนยันได้ก็คือพรานป่าในหมู่บ้าน ที่เคยร่วมกันเข้าป่าล่าสัตว์นั่นเอง ที่นำวีรกรรมความเก่งกาจของพรานแสงมาเล่าขานให้ทุกคนได้รับรู้ จนโจษจันกันไปทั่ว ลือกระฉ่อนกันไปอีกหลายหมู่บ้าน หมู่บ้านอื่นที่อยู่ในแถบชายป่าดงพญาไฟ ยังเคยมาขอร้องพรานแสงให้ไปช่วยปราบเสือสมิง ที่เข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งและที่ผ่านมายังไม่เคยมีเสือสมิงตัวใดเคยหลุดรอดจากการไล่ล่าของพรานแสงไปได้แม้แต่ตัวเดียว กิตติศัพท์และความเก่งกาจของพรานแสงนั้น โด่งดังไปทั่วหลายหมู่บ้านจนทั้งหมดต่างให้การยอมรับนับถือว่า แกเป็นพรานใหญ่ที่ทุกคนต่างเคารพยกย่อง ในตอนสายของวันนี้ในขณะที่พรานแสงกำลังสะพายแหผืนใหญ่ขึ้นพาดบ่าเพื่อที่จะไปหว่านแหที่ลำคลองทางท้ายหมู่บ้านที่มีต้นน้ำไหลลงมาจากเขาป่าลึกพลันสายตาเหลือบมองไปทางหน้าบ้าน จึงพบเห็นร่างของชายสองคน เดินมาหยุดอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน แกหยุดชะงักยืนจ้องมองอยู่ชั่วครู่ จากนั้นจึงได้ยินเสียงของผู้ที่มาเยือนส่งเสียงร้องทักมาว่าพรานแสงนี่ข้าเองทิดแมนกับไอ้คล้อยจากหมู่บ้านโป่งน้ำซับพรานแสงจำได้หรือเปล่า พรานแสงครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยจึงอ้าปากยิ้มกว้างออกมาเพราะตนก็เคยผ่านไปที่หมู่บ้านโป่งน้ำซับอยู่หลายครั้งระหว่างที่เข้าป่าล่าสัตว์จึงคุ้นเคยกันกับคนในหมู่บ้านโป่งน้ำซับเป็นอย่างดีจึงส่งเสียงร้องทักทายออกไปอย่างแปลกใจว่าอ๋อ ทิดแมนเองหรอกหรือมีธุระอะไรกันล่ะถึงได้มาหาข้าถึงบ้านเอาเอาเอา เดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะเข้ามากินน้ำกินท่ากันก่อนมีธุระอะไรเอาไว้ค่อยคุยกันเข้ามาเข้ามา ทิดแม้นเป็นชายร่างผอมสูงผิวคล้ำใบหน้าตอบซูบ มีวัยใกล้เคียงกับพลานแสงส่วนไอ้คล้อยเป็นชายวัย30เศษ ร่างของมันผอมพอๆกับทิดแม้นแต่ไม่สูงมากนัก คนทั้งสองเดินมานั่งอยู่ที่แคร่ไม้ใต้ต้นสะเดา ที่ผ่านแสงวางแหผืนใหญ่ลงเมื่อครู่เมื่อผู้มาเยือนทั้งสองจากหมู่บ้านโป่งน้ำซับสุดร่างลงนั่งบนแคร่เรียบร้อยแล้วพลานแสงจึงออกปากเรียกคนในบ้าน ให้หาน้ำดื่มออกมาต้อนรับตามอัธยาศัยอันดี เมื่อจัดแจงดื่มน้ำแก้กระหายแล้วทิดแม้นจึงกล่าวถามไถ่ออกมาก่อนว่า เมื่อครู่ ข้าเห็นแบกแหอยู่ไม่ใช่หรือพรานแสง จะไปลงหว่านแหที่ไหนล่ะ พรานแสงยิ้มน้อยๆแล้วจึงตอบกลับไปว่า ที่คลองหลังหมู่บ้านนั่นแหละเมื่อวานน่ะไอ้ทิดพันมันไปหว่านอยู่พักใหญ่ได้ปลากลับมาทำกินตั้งมากมายข้าก็กำลังว่างๆรู้สึกเบื่อๆอยู่เหมือนกันเลยจะลองไปหาปลาเอามากินบ้าง ทิดแม้นยิ้มกว้างพลางกล่าวสัพยอกออกมาอย่างคุ้นเคยว่าแม่พรานแสงเนี่ยไม่เว้นเลยนะนี่คิดจะเป็นพรานป่าและก็พรานน้ำเลยกะมั้งเนี่ย <laughs> มันก็แค่รู้สึกเบื่อๆนั่นแหละทิดแม้นเอ้ย เลยหาอะไรทำให้มันวุ่นๆไปวันๆเท่านั้นเอง ผ่านแสงเลี่ยงตอบออกมาจากนั้นจึงย้อนถามกลับไปอย่างตรงประเด็นถึงสาเหตุการมาของคนทั้งสองว่า ว่าแต่ที่ทิดแม้นเดินทางข้ามเข้ามาหาข้าถึงหมู่บ้านปางมะไฟเนี่ย มีธุระอะไรอย่างนั้นหรือทิดแม้นมีสีหน้าอึดอัดหนักใจอยู่บ้างพลางถอนหายใจยาวออกมาหนักหน่วงแล้วจึงค่อยๆกล่าวออกมาว่า มันก็มีปัญหาที่ค่อนข้างตึงมืออยู่นะพรานแสง จึงต้องเดินทางมายังหมู่บ้านปางมะไฟ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพรานแสงนั่นแหละพรานแสงยิ้มน้อยๆออกมาอย่างรู้ทันเพราะคาดเดาเอาไว้แล้วว่าหากไม่มีเรื่องเดือดร้อนทิดแม้นคงไม่ดันด้นบุกป่าข้ามเทือกเขามาหาตนถึงบ้านปางมะไฟแน่นอนจึงได้ตอบกลับไปอย่างมีไมตรีอันดีตามประสาคนบ้านป่าที่ต้องช่วยเหลือพึ่งพากันตามวิถีดีงาม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั่นเอง มีอะไรก็พูดออกมาได้เลยทิดแม้นมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเก่งอกเก่งใจกันอยู่แล้วเมื่อไหร่จะทันได้รู้เรื่องรู้ราวกันสักทีเมื่อผ่านแสงท้วงติ่งออกมาทิดแม้นจึงบอกเล่าถึงจุดประสงค์ที่เดินทางมาเยือนว่า ตอนนี้ที่หมู่บ้านโป่งน้ำซับที่พวกข้าอาศัยอยู่น่ะ ปรากฏเสือสมิงบุกเข้ามาอาละวาด คาบคนในหมู่บ้านไปกินแล้วถึง 3-4 ราย นางแสงดาวเมียของไอ้คล้อยเนี่ยก็เพิ่งจะโดนเสือสมิงบุกมาคาบไปกินถึงบนเรือนเมื่อตอนพลบค่ำของเมื่อวานนี้เอง ผู้ใหญ่ทมและก็ชาวบ้านหลายคนต่างก็หารือกันแล้วจึงตกลงใจที่จะให้ข้าเนี่ยเดินทางมาเพื่อเชิญพานแสงไปที่หมู่บ้านโป่งน้ำซับเพื่อปราบเสือสมิงมหาภัยตัวนั้นเมื่อทิดแม้นกล่าวจบ ไอ้คล้อยที่นั่งเงียบงันอยู่ทางด้านข้างมาเนิ่นนานมันจึงกล่าวออกมาด้วยเสียงละห้อยหดหู่ว่า ตอนใกล้พลบค่ำของเมื่อวานนะจ๊ะนางแสงดาวเมียของฉันน่ะมันกำลังหุงข้าวอยู่นะจ๊ะพรานแสงและตอนนั้นน่ะฉันก็เพิ่งจะกลับมาจากไร่เพิ่งจะเดินมาถึงหน้าบ้านก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือดังขึ้นมาจากในเรือน จากนั้นน่ะจึงเป็นเสียงหวีดร้องของนางแสงดาวด้วยความตกใจแล้วก็เป็นห่วงฉันถึงกับทิ้งจอบทิ้งเสียมที่แบกอยู่บนบ่าเพ่นพรวดพราดเพื่อจะวิ่งขึ้นบันไดไปแต่ในเวลานั้นน่ะก็เห็นว่ามีเสือโคร่งตัวใหญ่มันวิ่งออกมาจากภายในเรือน ปากของมันน่ะคาบอยู่ที่ลำคอของแสงดาวและตวัดร่างของเมียฉันน่ะพาดเอาไว้บนหลังเมื่อมันวิ่งออกมาเห็นฉันน่ะที่ยืนอยู่ที่ตีนบันไดมันเพ่นพุ่งกระโจนข้ามหัวของฉันพาร่างของแสงดาววิ่งหายเข้าไปทางท้ายหมู่บ้านโดยที่ฉันน่ะไม่สามารถช่วยเหลือแสงดาวมันได้เลยจะพรานแสง พรานแสงมีสีหน้าคร่ำเคร่งหนักอึ้งรับฟังเรื่องราวที่ทิดแม้นและไอ้คอยเล่าเหตุการณ์ออกมาอย่างเงียบงัน พลันรู้สึกหนักใจอยู่ไม่น้อยไม่บ่อยครั้งนักที่จะเคยได้ยินว่าปรากฏเสือเข้ามาคาบคนถึงบนเรือนในเวลากลางวัน แม้จะเป็นตอนพลบค่ำก็ตาม นับว่าเสือตัวนี้มันลำพองและย่ามใจไม่เกรงกลัวผู้คนแม้แต่น้อยจึงกล่าวสอบถามออกไปว่า แล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันเป็นเสือสมิงเท่าที่ข้าได้ฟังที่พวกเอ็งเล่าออกมาเนี่ยแม้พฤติกรรมของมันออกจะดุร้ายเหิมเกิมอยู่ไม่น้อย แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะคล้ายเป็นเสือสมิงเลยนี่หว่า หรือว่าเคยมีใครเนี่ยเห็นตอนมันจำแลงร่างเป็นคนมาหลอกล่ออย่างนั้นหรือ ทิดแมนกับไอ้คล้ายมีสีหน้ากระดากอยู่บ้างแต่ทิดแมนก็ตอบแบบเลี่ยงๆออกมาว่า อันที่จริงอ่ะก็ยังไม่เคยมีใครเห็นว่ามันอ่ะจำแลงเปลี่ยนเป็นเสือเป็นคนอะไรหรอกนะพรานแสง แต่เมื่อเห็นพฤติกรรมที่ดุร้ายหยามใจของมันน่ะผิดวิสัยการล่าเหยื่อของเสือโดยทั่วๆไปแล้วหลายคนก็เลยเรียกมันว่าเป็นเสือสมิงนั่นแหละ และข้าก็เลยเรียกตามจนคุ้นปากไปก็เท่านั้นเอง พรานแสงพยักหน้ารับอย่างเข้าใจแต่ก็นิ่งครุ่นคิดไปอยู่พักใหญ่เหมือนกันแล้วจึงถามไถ่ออกมาอีกอย่างคลางแคลงใจว่า แต่ที่หมู่บ้านโป่งน้ำซับเนี่ยก็มีพรานมือดีอยู่หลายคนนะทำไมไม่ช่วยกันออกล่าตัวมันล่ะปล่อยเอาไว้ให้เนิ่นนานจนมันหวนกลับมาคาบคนไปอีกตั้งหลายคนได้ยังไงกัน ไม่ใช่ว่าพวกเราน่ะจะนิ่งนอนใจกันเสียทีเดียวหรอกนะพรานแสง แต่พรานที่ออกตามล่าตัวไอเสือสมิงตัวนี้น่ะดันพลาดพลั้งถูกเสือสมิงเล่นงานตายไปถึง2 คน และหลังจากที่กลุ่มพรานที่ออกติดตามไล่ล่าไอเสือสมิงตัวนี้กลับมาถึงหมู่บ้านพอตกค่ำของวันรุ่งขึ้นมันก็ย้อนกลับมาคาบเอาแสงดาวเมียของฉันหายไปนั่นแหละไอ้คล้อยมันกล่าวออกมาอย่างเจ็บแค้นทิดแมนจึงเอ่ยอธิบายสำทับออกมาว่า รายแรกที่ตกเป็นเหยื่อของไอ้เสือสมิงตัวเนี้ยก็คือทิดช่วยมันออกไปหาหน่อไม้ที่ชายป่าทางหมู่บ้านนั่นละ ไปกับพวกของมันอีก 2-3 คนพวกที่ร่วมทางด้วยกันน่ะกลับมาเล่าให้ฟังว่าในขณะที่แยกย้ายกันหาหน่อไม้แต่ก็อยู่ไม่ไกลกันนักหรอกนะจู่ๆพันได้ยินเสียงแผดร้องของทิดช่วยดังออกมาอย่างเจ็บปวดจากนั้นน่ะจึงเป็นเสียงของเสือคำรามดังลั่นออกมาแล้วก็ได้เห็นเสือโคร่งลายพาดกรตัวหนึ่ง มันคาบร่างของทิดช่วยลากไปกับพื้นอย่างแช่มช้า โดยไม่หวั่นเกรงต่อคนที่จ้องมองมันอย่างตกตะลึงอกสั่นขวัญแขวงแม้แต่น้อย มันอาจจะล่วงรู้ว่าในจำนวนคนที่เข้ามาหาหน่อไม้นั่นน่ะไม่มีใครถือปืนกันเลยสักคนเมื่อเห็นว่าไม่มีอันตรายจากกลุ่มคนมันจึงคาบทิดช่วยนะลากหายเข้าไปในป่าอย่างย่ามใจคนทั้งหมดยังได้ยินเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดของทิดช่วยร้องดังอยู่ชั่วระยะหนึ่งก่อนที่เสียงนั้นน่ะจะขาดหายไปพร้อมๆกับร่างใหญ่ของไอ้เสือลายพาดกรตัวนั้นหายลับไปกับทิวไม้รกชัด เมื่อทิดแม้นบอกกล่าวจบไอ้คล้อยมันจึงกล่าวเสริมออกมาอีกว่า คนที่เข้าไปหาหน่อไม้ด้วยกันน่ะกลับมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ลายตัวนั้นน่ะมีขนาดใหญ่โตราว8 ศอกเห็นจะได้นับว่าเป็นเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว พรานแสงพยักหน้างึกงึกแต่ก็รับฟังต่อไปเมื่อทิดแม้นบอกเล่าถึงเหตุการณ์ต่อไปอีกว่า หลังจากที่คนพวกนั้นกลับมาแจ้งเรื่องเสือคาบที่ช่วยหายไปในป่าน่ะ ผู้ใหญ่ทมจึงสั่งให้พรานและก็ชายฉกรรจ์รวมแล้ว5 คน ออกติดตามไล่ล่าไอ้เสือลายพาดกรตัวนั้นทันทีหนึ่งในนั้นน่ะยังมีพรานน้อยที่นับว่ามีฝีมือล่าสัตว์ที่เก่งกาจที่สุดในบ้านโป่งน้ำซับของพวกเรารวมอยู่ด้วยแต่ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ไอ้คล้อยมันบอกออกมานั่นแหละ กลุ่มพรานที่เข้าไปติดตามล่าตัวไอ้เสือฆาตกรน่ะหายเข้าป่าไป1 วันกับอีก1 คืน ตกตอนเย็นของวันรุ่งขึ้นจึงพากันกลับออกมาจากป่าปรากฏว่าในจำนวน5 คนน่ะตายไปเสีย2 คนส่วนพรานน้อยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกเสือตะปบเข้าที่แผ่นอกลึกถึงกระดูกซี่โครงอาการในตอนนี้เป็นตายเท่ากันและก็เป็นอย่างที่ข้าเล่ามานั่นแหละพรานแสงพวกเราจึงลงความเห็นว่าเพศภัยจากเสือร้ายรังควานหมู่บ้านของพวกเราในครั้งนี้คงจะมีแต่พรานแสงเท่านั้นแหละจึงจะช่วยเหลือคนในหมู่บ้านของพวกเราได้เมื่อยังเห็นว่าพรานแสงยังนั่งฟังเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างเงียบงัน ไอ้คล้อยมันจึงกล่าวอ้อนวอนออกมาอย่างร้อนรุ่มใจว่า พรานแสงช่วยพวกเราด้วยเถอะนะฉันน่ะแค้นไอ้เสือตัวเนี้ยจับใจเลยมันฆ่าเมียของฉันตายจนป่านเนี่ยยังหาศพแสงดาวไม่เจอเลยระหว่างฉันกับไอ้เสือระยำตัวเนี้ยแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็จะตามล่ามันให้ถึงที่สุด พรานแสงชำเลืองมองไปที่ใบหน้าของทิดแม้นเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาที่วิงวอนของทิดแม้นพรานแสงก็ใจอ่อนไม่อาจที่จะปฏิเสธความช่วยเหลือได้ เขาถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วงแล้วจึงตัดสินใจตอบกลับมาว่า เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ตกลงว่าข้ารับปากว่าจะช่วยติดตามไล่ล่าไอ้เสือโคร่ง8 ศอกตัวนี้ให้ก็ได้ แต่ขอเป็นวันพรุ่งนี้นะ ข้าจึงจะออกเดินทางไปหมู่บ้านโป่งน้ำซับในตอนฟ้าสางข้าต้องขอเวลาเตรียมตัวเสียก่อนสองชายต่างวัยแห่งหมู่บ้านโป่งน้ำซับเผยรอยยิ้มออกมาอย่างยินดีรีบตอบกลับขอบอกขอบใจออกมาอย่างปลาบปลื้มยินดีพรานแสงพยักหน้ารับหงึกหงึกแล้วจึงย้อนถามกลับไปว่าอ้าวคืนเนี่ยเอ็งสองคนก็พากันมานอนค้างเสียที่บ้านของข้ากันแล้วกันเอาไว้พอฟ้าสางค่อยเดินทางไปที่บ้านโป่งน้ำซับพร้อมกันเสียเลยแต่ทิดแม้นส่ายหน้ากล่าวปฏิเสธออกมาอย่างอึดอัดและเป็นกังวลว่า ข้ากับไอ้คล้อยขอแยกตัวเดินทางล่วงหน้ากันไปก่อนก็แล้วกันข้าเป็นห่วงคนทางบ้านยิ่งตกกลางคืนน่ะต้องระมัดระวังตัวกันอยู่ตลอดเวลาคิดแล้วข้าวางใจไม่ได้จริงๆเวลานี้ก็เพิ่งจะเที่ยงวันยังพอที่จะมีเวลาหลงเหลือยังไงข้าก็เดินทางกลับถึงบ้านโป่งน้ำซับทันก่อนฟ้ามืดแน่นอนเมื่อได้ยินดังนั้นพรานแสงก็ไม่ได้ทักท้วงเหนี่ยวรั้งแต่ก็ชักชวนให้ทั้งสองอยู่กินอาหารกลางวันกันเสียก่อนซึ่งทิดแม้นและไอ้คล้อยก็ไม่ได้ขัดข้องหลังจากอาหารมื้อเที่ยงผ่านไปทั้งสองจึงขอตัวเพื่อเดินทางกลับสู่หมู่บ้านโป่งน้ำซับทันทีซึ่งเวลาในขณะนั้นก็ร่วงเข้ามายามบ่ายแล้วหลังจากที่ทิดแม้นและไอ้คล้อยเดินทางกลับไป พรานแสงจึงต้องแบกแหเอาไปแขวนเก็บไว้ที่ขื่อใต้ถุนบ้านตามเดิมจากนั้นจึงขึ้นไปบนบ้านเพื่อจัดเตรียมรวบรวมสัมภาระที่จำเป็นเอาไว้อย่างพรั่งพร้อมเมื่อฟ้าสางจะได้ออกเดินทางได้ทันทีเมื่อฟ้าสาง พรานแสงจึงออกเดินทางทันทีโดยมีพรานยิ่งพรานหนุ่มในวัย20ต้นๆที่เป็นพรานที่พรานแสงฝึกฝนอบรมถ่ายทอดวิชาพรานมาแล้วหลายปีร่วมทางไปด้วยพรานแสงและพรานยิ่งมีปืนลูกซองยาวเป็นปืนคู่มือคนละกระบอกมีเป้สะพายหลังบรรจุสัมภาระส่วนตัวคนละใบเพียงแค่นี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันได้แล้วเมื่อเดินล่วงถึงชายป่าทางท้ายหมู่บ้านก็เป็นเวลาที่แสงแห่งดวงตะวันเริ่มทาบทอจนมองเห็นทัศนียภาพรอบบริเวณได้ชัดเจนแล้วสองพรานต่างวัยเดินทางข้ามเทือกเขาไปอย่างคุ้นเคยเป็นเวลาร่วม2 ชั่วโมง จึงเดินลงสู่เชิงเขาอีกฟากฝั่งมองเห็นลำคลองที่มีความกว้างราว5 วาที่อยู่ทางหุบระหว่างเชิงเขาปรากฏน้ำขุ่นคลักเอ่อล้นท่วมมาถึงริมฝั่งเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนักน้ำป่าจึงไหลทะลักท่วมท้นจนไม่สามารถเดินข้ามลำคลองไปยังป่าฝั่งตรงข้ามได้ พรานแสงจึงเปลี่ยนเส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านโป่งน้ำซับไปในอีกเส้นทาง พรานแสงนำทางพรานยิ่งเดินวกอ้อมเชิงเขาไปอีกด้านซึ่งเป็นไหล่เขาสูงแล้วจึงพาเดินวกลงสู่ที่ต่ำเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านโป่งน้ำซับทางด้านหลังหมู่บ้านซึ่งก็กินเวลาล่าช้าไปร่วม3 ชั่วโมงจวบจนบรรลุเข้าถึงหมู่บ้านโป่งน้ำซับก็เป็นเวลาที่บ่ายคล้อยมากแล้วอีกไม่นานก็จะเป็นเวลาพลบค่ำพรานแสงจึงตัดสินใจเข้าสู่หมู่บ้านตรงไปที่บ้านของทิดแม้นก่อนในทันที บ้านของทิดแม้นสร้างอยู่ทางทิศใต้ซึ่งค่อนไปทางท้ายหมู่บ้านเมื่อพรานแสงกับพรานยิ่งเข้าสู่หมู่บ้านโป่งน้ำซับทางด้านหลังเมื่อเดินล่วงเข้ามาถึงบ้านของทิดแม้นที่สร้างกันอย่างกระจัดกระจายหลายหลังในละแวกใกล้เคียงกันแต่หากเดินล่วงเข้าไปอีกจนถึงกลางหมู่บ้านจึงจะพบกับบ้านของผู้ใหญ่ทมนั่นเองในเวลาบ่ายคล้อยที่พรานแสงเดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านของทิดแม้นนั้นแม้ประตูจะเปิดอ้ากว้างเอาไว้แต่ก็มองไม่เห็นเงาของใครสักคนพรานแสงจึงได้ส่งเสียงเรียกร้องทักทายออกไป ทิดแม้นอยู่หรือเปล่าข้าพรานแสงข้ามาแล้วเมื่อสิ้นเสียงร้องทักของพรานแสงภายในบ้านของทิดแม้นได้ยินเสียงเดินอยู่ทางด้านบน จากนั้นจึงเห็นนางรวยเมียของทิดแม้นเดินออกมาทางประตูเมื่อนางเห็นพรานแสงใบหน้าของนางแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยอย่างประหลาดใจอยู่บ้างแต่ก็กล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาว่า พี่ทิดแม้นน่ะไม่อยู่หรอกนะจ๊ะพรานแสงก็เมื่อวานน่ะพี่ทิดแม้นกับไอ้คล้อยอ่ะบอกว่าจะไปตามพรานแสงที่หมู่บ้านปางมะไฟ ให้มาช่วยปราบเสือสมิงไม่ใช่เหรอจ๊ะแล้วไม่ได้กลับมาพร้อมกันเหรอ พรานแสงชะงักงันเป็นเล็กน้อยอย่างสังหรณ์ใจ เหลียวหน้าไปมองใบหน้าของพรานยิ่งอย่างหวั่นใจเกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับทิดแม้นและไอ้คล้อยเสียแล้วจึงได้บอกกล่าวกับนางรวยไปตามตรงว่าเมื่อวานน่ะทิดแม้นกับไอ้คล้อยอ่ะมันไปหาข้าที่บ้านป่ามาไฟจริงๆแต่เมื่อกล่าวธุระเสร็จสิ้นมันสองคนน่ะก็ขอตัวเดินทางกลับมาก่อนเมื่อตอนบ่าย เอน่าแปลกใจจริงทำไมมันสองคนจึงยังไม่กลับมาอีก นางรวยมีสีหน้าตื่นตระหนกจนหน้าถอดสียกมือทาบอกอุทานออกมาอย่างใจเสียว่า จริงเหรอจ๊ะพรานแสงหรือว่าระหว่างทางกลับบ้านน่ะจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับพี่ทิดแมนเสียแล้ว โอ้จะทำยังไงดีล่ะพรานแสง ใจเย็นๆก่อนนะนางรวยบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เอ็งคิดก็ได้ เอาเถอะเอ็งใจเย็นๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยวข้าจะไปที่บ้านของผู้ใหญ่ทมเพื่อหารือกันเสียก่อนส่วนเรื่องของไอ้ทิดแมนกับไอ้คล้อยที่ยังไม่กลับมาเนี่ยหลังจากที่หารือกันแล้วเนี่ยข้าจะติดตามค้นหาดูอีกที พรานแสงกล่าวออกมาเสียก่อนเมื่อเห็นว่านางรวยเริ่มตีโพยตีพายต่อการหายตัวไปของทิดแม้น แต่ก่อนที่พรานแสงและพรานยิ่งจะจากไปยังหันมากำชับต่อนางรวยให้เก็บตัวอยู่แต่ภายในเรือนห้ามออกไปเพ่นพ่านที่ไหนเด็ดขาดเมื่อเดินลัดเลาะผ่านบ้านเรือนกันไปอีกหลายหลังคาเรือน ได้พบปะชาวบ้านที่คุ้นเคยกันและสอบถามสารทุกข์กันอยู่ 2-3 ประโยคพรานแสงจึงได้พาพรานยิ่งเดินมาจนถึงบ้านของผู้ใหญ่ทม บ้านของผู้ใหญ่ทมเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเป็นบ้านยกพื้นสูงมั่นคงแข็งแรงมีรั้วไม้ไผ่กั้นบ่งบอกอาณาเขตเอาไว้อย่างชัดเจนตอนที่พรานแสงไปถึงนั้นเห็นผู้ใหญ่ทมกับลูกบ้านอีก 2-3 คนนั่งจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่บนโต๊ะไม้ใต้ต้นมะขามใหญ่อย่างเคร่งเครียด หนึ่งในนั้นเป็นชายฉกรรจ์มีอายุราว30ต้นๆนั่งหันหน้าออกมาทางนอกบ้านเมื่อเห็นพรานแสงกับพรานยิ่งเดินมาหยุดอยู่ที่รั้วหน้าบ้านจึงกล่าวออกมาอย่างยินดีว่า นั่นพรานแสงใช่ไหมผู้ใหญ่ เขาเอ่ยออกมาเพราะยังไม่แน่ใจนักทั้งหมดที่นั่งปรึกษาหารือกันอยู่คร่ำเคร่งเลี้ยวหน้ามามองทางหน้าบ้านเมื่อเห็นว่าเป็นพรานแสงผู้ใหญ่ทมถึงกับผุดลุกขึ้น และเดินออกมาต้อนรับพรานแสงด้วยตัวเองเฮ้อเข้ามาในบ้านก่อนเถอะพรานแสงเข้ามาเข้ามาก่อน พรานแสงกับพรานยิ่งติดตามผู้ใหญ่ทมเข้ามานั่งที่เก้าอี้ตัวยาวที่ใต้ต้นมะขาม พรานแสงนั้นเมื่อมองหน้าคนทั้งหมดจึงเห็นว่าเป็นลูกบ้านอีก3คนที่นั่งอยู่ก่อนหน้าเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วจึงไม่ต้องแนะนำตัวกันให้วุ่นวายผู้ใหญ่ทมจึงกล่าวเข้าประเด็นทันทีข้าต้องขอขอบใจพรานแสงเหลือเกินที่อนุเคราะห์ต่อพวกข้าเรื่องราวทั้งหมดทิดแม้นมันคงเล่าให้พรานแสงฟังแล้วกระมัง อ้อแล้วเนี่ยทิดแม้นไม่ได้มาด้วยเหรอหรือว่ามันแยกตัวแวะกลับบ้านไปที่บ้านของมันก่อนหรือยังไง พรานแสงยิ้มน้อยๆออกมาอย่างเคร่งเครียดและเป็นกังวลเมื่อผู้ใหญ่ทมเอ่ยถึงพรานแสงเท่ามั่นชายชรา60เศษที่นั่งอยู่ทางด้านข้างของผู้ใหญ่ทมจึงกล่าวสัพยอกออกมาว่า มันคงจะแวะไปหานางรวยก่อนกระมัง หายหน้าไปทั้งคืนก็คงต้องคิดถึงกันบ้างแหละเป็นเรื่องธรรมดานะผู้ใหญ่ ทิดทองในวัย30ต้นๆกับทิดก่ำในวัย40เศษนึกยิ้มต่อคำพูดของเท่ามั่นแต่ก็ยังไม่มีใครทันได้กล่าวอะไรออกมาอีกเพราะพรานแสงโพ่งออกมาเสียก่อนว่า เมื่อวานน่ะทิดแม้นกับไอ้คล้อยมันเดินทางมาหาข้าที่บ้านจริงๆแต่เมื่อมันบอกกล่าวธุระจบก็ขอเดินทางกลับมาที่บ้านโป่งน้ำซับก่อนซึ่งข้าก็รั้งเอาไว้เพื่อให้เดินทางมากับข้าด้วยกันในวันนี้แต่มันสองคนน่ะยังยืนยันที่จะขอล่วงหน้าไปก่อนเพราะเป็นห่วงคนที่บ้าน เมื่อพรานแสงกล่าวจบประโยค ผู้ใหญ่ทมมีสีหน้าฉงนฉงายอยู่คราคร่ำหลุดปากพึมพำออกมาอย่างตำหนิอยู่ไกลๆว่าเอ๊ะทิดแม้นี่ยังไงกันกลับมาแล้วไม่เห็นโผล่มาบอกข่าวคราวกันบ้าง ใช้ไม่ได้จริงๆโตโตกันแล้วไม่น่าจะเหลวไหลอย่างนี้เลยจริงๆแต่พรานแสงก็แย้งออกมาอีกว่า เมื่อคู่ข้าไปที่บ้านของทิดแม้นมาแล้วและได้เจอกับนางรวยเมื่อสอบถามกันแล้วน่ะนางรวยยืนยันได้ว่าทิดแม้นน่ะยังกลับมาไม่ถึงบ้านข้าคิดว่าเรื่องมันจะออกแปลกๆเสียแล้วนะเกรงว่าทิดแม้นกับไอ้คล้อยอาจจะเกิดเรื่องระหว่างทางจึงรีบตรงมาที่บ้านของผู้ใหญ่เพื่อแจ้งข่าวแล้วก็หารือกันนี่แหละ คนทั้งหมดต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดฉับพลัน เมื่อได้ยินสิ่งที่พรานแสงกล่าวออกมาทิดแมนและไอ้คล้อยเดินทางออกมาจากบ้านของพรานแสงตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายก็น่าจะกลับมาถึงบ้านโป่งน้ำซับอย่างช้าต้องเมื่อวานก่อนพลบค่ำและเมื่อล่าช้ามาจนถึงเวลานี้คาดว่าทิดแมนกับไอ้คล้อยน่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นระหว่างทางเสียแล้ว ถ้าจะไม่ดีเสียแล้วล่ะพรานแสงเวลาตอนเนี้ยก็เริ่มพลบค่ำแล้วด้วยหากจะเกณฑ์คนช่วยกันออกติดตามมันน่ะในตอนนี้ก็ออกจะเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะไอเสือสมิงร้ายน่ะมันยังวนเวียนอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านของพวกเราหากพบเจอกับมันระหว่างทาง นับว่าเรื่องราวมันจะหนักหนายิ่งขึ้นไปอีกผู้ใหญ่ทมกล่าวออกมาเสียงเครียดอย่างหนักใจแต่พรานแสงครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยจึงตัดสินใจกล่าวออกมาว่า เอาอย่างนี้เถอะผู้ใหญ่ ช่วยจัดคนที่ชำนาญเส้นทางของป่าละแวกนี้ไปกับฉันสัก 2-3 คนเดี๋ยวข้ากับพานยิ่งจะเป็นธุระออกตามหาร่องรอยของทิดแม้นกับไอ้คล้อยเองตอนนี้เลยนะคืนชักช้าเนิ่นนานเกินไปเรื่องราวมันยุ่งยากมากยิ่งขึ้นไม่แน่ว่าบางทีสองคนนั้นน่ะอาจจะรอความช่วยเหลือจากเราอยู่ก็เป็นได้ เอา จะเอาอย่างนั้นก็ได้เรื่องกำลังคนเนี่ยเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เรื่องติดตามค้นหาทิดแม้นกับไอ้คล้อยช่วยฝากพานแสงเป็นธุระให้ด้วยกันแล้วกันผู้ใหญ่ทมกล่าวออกมาเช่นกันจากนั้นจึงหันไปหาทิดทองกล่าวออกคำสั่งว่าทิดทองเดี๋ยวเอ็งร่วมทางไปกับพานแสงนะไปกันตอนนี้เลยพากันไปที่บ้านของทิดรุ่งกับทิดสนด้วยเพราะเป็นทางผ่านอยู่แล้วบอกมันสองคนว่าข้าให้ร่วมทางไปกับพานแสงเพื่อค้นหาทิดแม้นกับไอ้คล้อยด้วย ได้ข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย ทิดทองรับคำออกมาอย่างแข็งขันเพราะมันเองก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับไอ้คล้อยเช่นกันซึ่งท่าทางของมันก็เป็นกังวลใจอยู่ไม่น้อยทีเดียว